ตีห้าสี่สิบสี่ ทัน New Haven เออ ใช่ค่ะ อันนี้แหละ
Six on the left when you get down there.
โอ้โฮ คนเยอะอยู่นะ อึบ มันไม่สะดวกเหมือนเมืองไทยนะคะ บางคนพอ พอ พอดูแล้วเขาก็ เขาก็จะเหมือนกับตำหนิ อันนี้มันก็ใช่ค่ะ มันสกปรก แล้วก็มันไม่สะอาดเหมือนบ้านเรา แล้วไม่สะดวกเหมือนบ้านเรา เมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นบอกว่า ลงไปแล้วก็ ก็เลี้ยวซ้าย โอ้โฮ นึกถึงวันที่ป้าขึ้นรถไฟไม่ทันนะ โอ้โฮ ป้าตกใจมาก Track แปด เห็นไหมคะ มันสกปรก มันไม่เหมือนบ้านเรา คันนั้นแน่เลย ขบวนนั้นแน่ ๆ เลย อย่าว่ากันนะ มันไม่สะอาดเหมือนบ้านเรานะ อุ๊ย คันนี้แน่ ขบวนนี้แน่ ๆ เลยค่ะ อ้าว อันนี้บอสตันนี่ เฮ้ย หกสิบหก อ๋อ แสดงว่าขบวนนี้ไปบอสตันด้วย ถามอีกครั้ง Excuse me I'm going to New Haven this train
Yes.
แสดงว่านี่ไปบอสตัน สถานีสุดท้ายคือบอสตันค่ะ ป้าเป็นคนที่เหมือนกับยังถามแล้ว ถามแล้ว ถามอีก อย่างเงี้ยค่ะ ถึง ณ ขณะนี้ยังไม่มั่นใจอีกนะ อ้าว แล้วจะขึ้นอันไหนอะเนี่ย คนนี้ขึ้นอันนี้ ป้าก็ขึ้นอันนี้บ้าง โอ้โฮ ทำไม ฮะ เลือกนั่งได้เลย ป้าจะนั่งด้านไหน ป้าจะนั่งอันนี้ อึ๊บ นี่แหละค่ะ นี่แหละคือบรรยากาศ แต่ชั้นสองอยู่ตรงไหนไม่รู้ เมื่อกี้ป้าถามแล้วนะ เขาก็บอกว่าใช่ มันน่าจะใช่ ถ้าอยากเดินไปดูชั้นสอง เนี่ยค่ะ มันก็จะมีที่ให้เรา เสียบ เสียบปลั๊ก ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนู้น คนไม่เยอะค่ะ ถ้ารถไฟนะ โอ๊ย ๆ ๆ อุ๊ย ตรงนี้ติด ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณน้อง ๆ แปด คนน่ะ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนป้าน่ะค่ะ เดี๋ยวป้าลอง โอ๊ย ถุง ถุงที่ป้าใส่น้ำมา มันติดกระเป๋า อึบ Excuse me, this train go to New Haven, Connecticut?
Uh, I think yes.
Where are you going?
Boston.
อ๋อ Boston. เนี่ยค่ะ มันคนน้อย อ๋อ ทางด้านนี้ หันหน้าทางด้านนี้ อันนี้หันหน้าทางด้านนั้น อ๋อ มันมี โซนนี้หันหน้าไปด้านนู้น โซนนั้นหันหน้าไปด้านนู้น ถ้าอย่างงั้นป้าปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ถ้าหากอยากเห็นบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยเยลที่พิธาบรรยาย ป้าจะไลฟ์สักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ป้าปิดไลฟ์ก่อน สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมาก ๆ นะคะ